ลองดิ
ฮะ
ลอง ลอง ลองหน่อย
ลองสักหน่อยเหรอ
เออ สักหน่อยน่ะ นั่นน่ะ
ไม่อยากนวดผัวเลยอะ
ทำไมอ่ะ
กูเวลากูใช้มันนวดอะด้วยมืออะมันมันก็ไม่เคยนวดกูนะ ตอนนี้กูมีเครื่องนวดไฟฟ้าแล้วมึงคิดว่ากูควรนวดมันไหมวะ
เออ สักหน่อยนะ จะได้ใช้มันคืนไง
เอางั้นเหรอ
ใช้มันให้ใช้เครื่องนวดเหรอมึงอะ
อ่ากูนวดสักหน่อยนะได้ยินบ่นปวดคอไม่ใช่เหรอ <laughs> ระดับต้องเอาความแรงหน่อย
เอาหลังเนาะนี่ปวดหลังปวดหลัง
ยังเด็กยังเด็ก ยังเด็กต้องใช้แรงๆบนหลังเหรอ
อืม เออ
<laughs> สบาย
เป็นไง เข้าถึงเส้นไหมเอาพูดพูดตรงๆเลย ถึงเส้นไหม นี่เครื่องนวดตัวเนี้ยนะเราถือรอบบ้านกับแม่ได้สองสามชั่วโมงแล้วแบตไม่หมดอ่ะอึดมาก
แบต แบตเขาใช้ใช้งานได้นานมากเลยนะแบตเขาอะ
เออ ปกติเราให้เธอขึ้นเหยียบหลังเราใช่ปะต่อไปอ่ะเธอไม่ต้องเหยียบหลังเราแบบนั้นละเธอเอาเครื่องนวดตัวเนี้ยมาเปิดใช้งานเนี่ยเปิดปุ่มเดียวนะมันก็จะสั่นแล้วมันเลือกโหมดระดับได้ปรับเร็วปรับช้าได้ด้วยแล้วชาร์จหนึ่งครั้งอะใช้ได้นานหลายชั่วโมงมาเป็นเครื่องนวดไร้สายแบบนี้และที่สำคัญเดี๋ยวจะให้ดูนิ้วมัน คนเราเวลานวดมึงนวดได้แค่สิบนิ้วแค่นั้นแหละแต่อันนี้สิบหกนิ้วอ่ะมึงคิดดูแพมมึงคิดดูแพมเนี่ยมึงอยากได้ปะล่ะ
โอ้ดีมาก
เนี่ยสองสี่หกแปดสิบสองสี่หก สิบหกนิ้ว ห้าสิบหกนิ้วแล้วรุ่นนี้ในตะกร้ามีรุ่นหกนิ้วแปดนิ้วสิบหกนิ้วราคาขึ้นอยู่กับจำนวนนิ้วเออใครอยากได้พิกัดในตะกร้านี่สายชาร์จโคตรยาวดูดูดูนี่
ถ้าแบตหมดก็เสียบเสียบแบตได้เลยอืม
กดในตะกร้าดิ ส่งฟรีอ่ะ